วันนี้คนเยอะมากเลยครับ ที่อุทยาน แห่งชาติภูหินร่องกล้า แล้วก็ทางเข้าภูทับเบิก ครับนักท่องเที่ยวเยอะแยะเลย มีสตรอเบอรี่ อ่า อันนี้เป็นยอดมะระ มี แครอทเบบี้นะครับ ของขายเยอะแยะเลย มีมันญี่ปุ่น มันเกาหลีกะหล่ำปีครับ แม่ค้าตัวน้อยกำลังจัดอยู่ ไปไหนละแม่ค้าหนีไปละ มีอะไรบ้างคะเนี่ย ข้าวไรซ์เบอร์รี่ ถั่วลันเตา บัวหิมะ ขิง กะหล่ำปีครับ signature ของที่นี่กะหล่ำปี ปนี ตอนนี้เศรษฐกิจกำลังดีครับ บูมมากเลย ภูทับเบิกเรา นี่กำลังขาย อันนี้ก็จะเป็นกระชาย เป็นรางจืดนะ เป็น สมุนไพรครับ บีรูท หัวไชเท้าครับ มีคะน้าฮ่องกง คะน้าดอย ขิง คนเยอะมากครับ อ่า เดี๋ยวผมเข้าไปต่อที่ ภูหินร่องกล้า นั่นครับ ทางเข้าภูหินร่องกล้า อ่า เดี๋ยวเราเข้าไปในอุทยานแห่งชาติกันนะครับ ค่าเข้าอุทยานนี้คนเท่าไหร่นะครับผม
คนละสี่สิบบาท ค่ารถสามสิบบาทครับ
อ๋อ คนคนละสี่สิบ
ครับผม
ค่ารถ
ค่ารถคันละสามสิบครับ
รถมอเตอร์ไซค์เท่าไหร่ครับ
มอเตอร์ไซค์ยี่สิบบาทครับ
มอเตอร์ไซค์ยี่สิบบาทนะครับ
ครับผม
ช่วงนี้คนเยอะไหมพี่
เยอะเหมือนกันครับ เพราะว่าเสาร์อาทิตย์ช่วงนี้มันจะมีพวกเอ่อดอกนางพญาเสือโคร่งนี่แหละครับ ไม่งั้นก็ไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่
อืม ช่วงช่วงนี้บานไหมฮะ บานเยอะ
กำลังบานกำลังสวยแล้วครับ
อ๋อ ครับ อันนี้เราอยู่ที่ด่าน อุทยานแห่งชาติ ภูหินร่องกล้านะครับ ตอนนี้เรามาจ่ายค่าบริการค่าทางเข้ากัน นะฮะบ้านร่องกล้าศูนย์องศาเอ้ยศูนย์ศูนย์กิโล มาศูนย์องศาอะไรมันไม่หนาวอะไรนะนี่เห็น เห็นอากาศร้อนๆอย่างนี้แต่หนาวนะครับดูทุกคนยังกอดอกกันอยู่เลยนะฮะ นี่เป็นที่จอดรถครับนักท่องเที่ยวก็จะมาจอดรถกันอยู่ตรงนี้รอคิวกันอยู่นะฮะ นี่มาแล้วคิวนี้ คิวที่สี่สิบเก้า นะฮะทางเข้าเห็นไหมเห็นไม้กั้นไหมครับ เขาจะไม่ให้นักท่องเที่ยวขับรถเข้าไปเองแล้วนะฮะ คนต้องมารอจอดรอแล้วก็รอขึ้นรถกันที่นี่นะครับ ลงมากันแล้ว นี่ก็รอขึ้นต่อครับ ไม่ต้องห่วงนะครับสำหรับคนที่มาเที่ยวที่ภูลมโลนะครับ เห็นไหมครับ กาแฟ ร้านกาแฟร้านอาหารเต็มไปหมดเลย นักท่องเที่ยวก็จะมี อาหารทานนะครับเต็มร้านเลยครับ ครับฝุ่นเต็มตัวครับ ฝุ่นแดงกันมาเลยฮะ เพราะผมเคยเข้าไปแล้วรอบหนึ่งข้างในก็จะมีฝุ่นเยอะนะฮะมีคุณลุงมากัน นะครับฝุ่น
แป้งฝุ่นแป้งฝุ่นผมทาแป้งฝุ่นมา
<laughs>
เนี่ยเนี่ยพี่เอามาเม็ดนึง
เห็นไหมครับสวยไหมครับ
ก็โอเคครับสวย
อ๋อ
สวยใช้ได้
ฝุ่นเยอะไหมฮะข้างใน
ก็ก็ทาแป้งฝุ่นทุกคนอ่ะ
<laughs> เข้าไปไกลไหมครับลึกไหมครับ
ก็เพราะมันเป็นแปลงสุดท้ายละ แปลงสี่ละแปลงหนึ่งแปลงสองมันมีแต่ใบละ
อ๋อ อ๋อประมาณกี่ชั่วโมงครับเข้าไปอะครับ
เข้าไปไม่นานนะครับอะไรอะ อะไรอะ
อืม อันนี้ตกคนเท่าไหร่ฮะ
อันนี้กูให้แค่นี้
ค่าเข้าคนเท่าไหร่ครับ
รวมทั้งหมดรถคันหนึ่งก็พันหนึ่งอะ
พันหนึ่งอ๋อ
ใช่ค่ะนั่งได้สูงสุดสิบคน
สิบคนครับ ขอบคุณมากครับ
ค่ะ
นี่เขาบอกว่าเป็นแปลงสุดท้ายนะครับแปลงหนึ่งแปลงสองรู้สึกว่าจะหมดแล้ว นี่เป็นที่รอคิวนะฮะศูนย์บริการนักท่องเที่ยวบ้านร่องกล้านะครับ ก็จะมีจุดให้ลงชื่อแล้วก็นั่งรอเรียกคิว นะฮะนี่ก็เป็นนักท่องเที่ยวมารอกัน ผมอยู่คิวที่ยี่สิบสามนะครับไม่ไกล แล้วก็จะมีใช่ไหมจะมีรถ จะมีรถมารับ นั่นครับ ทางเข้าครับ ไปอีกแล้วครับไปอีกคันแล้ว ฝุ่นฟุ้งครับถ้าขับตามกันนี่เรียบร้อยเลยครับ หัวแดง ถือว่าคิวค่อนข้างเร็วนะครับ ยังโอเคอยู่ ไปเรื่อยๆแล้ว โอเคครับเดี๋ยวผมมาดูคิวก่อน การเตรียมพร้อมครับ หันไปหาคุณแอปหน่อยให้คุณแอป ต้องเตรียมพร้อมนะครับใครมาก็เอาข้าวติดปากไปด้วย สังเกตใบเมเปิลข้างทางนะฮะ ดูฝุ่นครับมาอย่างแรงครับ ความรู้สึก ยังขนลุกไม่หายครับผม ถือว่าหนาวแล้ว อ๋อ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  ครับนี่คือจุดชมวิว บนภูลมโลนะฮะเขาจะทำเป็นลานกว้างๆไว้ ให้นักท่องเที่ยวมาชมกันนะครับ นักท่องเที่ยวก็จะชมจุดชมวิวอยู่ตรงนี้กันอยู่ก่อนก่อนที่จะไปเจอ ดอกทุ่งพญาเสือโคร่งหรือซากุระเมืองไทยของเรานะครับนู่นนะทางขึ้น บางคนเขาขึ้นไปข้างบนนู่นครับเห็นไหมฮะ เสียงอาจจะวูบวาบนะครับเพราะว่าผมต้องเก็บของเพราะว่าผมไม่ทราบไม่สามารถจะเอา ไมค์ออกมาได้ เพราะฝุ่นเยอะจริงๆครับผมก็กลัว อุปกรณ์จะเป็นอะไรไป คนเยอะมากครับ ครับสำหรับคนที่มาเที่ยวภูลมโลนะฮะก็จะมีห้องน้ำไว้บริการอยู่ สองสาม ที่นะฮะไม่ต้องห่วงเรื่องห้องน้ำนะครับ ถือว่าโอเคเลย นะครับ นี่คือจุดที่ถ่ายป้ายจะมีป้ายภูลมโลให้ให้ถ่ายนักท่องเที่ยวจะมาถ่ายกันแล้วก็จะมีจุดบริการห้องน้ำ มีห้องน้ำอยู่หลายห้องอยู่ครับ ดูคนครับคนเยอะมาก รถก็เยอะมากครับ นั่นฮะซากุระ ดอกซากุระหรือยังครับ คนเยอะมาก ตอนนี้ได้รับความนิยมมากเลยครับ ตอนนี้รถติดอยู่ยังออกไปไม่ได้ฮะ อืมครับมาถึงแล้วฮะ จุดชมวิวบนภูลมโล เห็นว่านี่คือแปลงสุดท้ายของของที่นี่แล้วของปีนี้แล้วฮะ คนก็เยอะพอสมควรณจุดนี้ เห็นไหมครับ พื้นก็เขียวดี ดูครับ มีตัวเล็กมาด้วย โอ้มุมนี้สวยเลยฮะเห็นท่านท่องเที่ยวมายืนดูอยู่
จะได้ไม่งงแง
สวัสดีครับ วันนี้เรามาถึงภูลมโลแล้วก็นี่คือเป็นผู้ร่วมทริปของผมนะฮะ สวัสดีครับทุกท่านครับ
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ะ
อันนี้มาจากที่ไหนกันครับ
ศรีราชาครับชลบุรี
ศรีราชาชลบุรี
ครับ
กี่ชั่วโมงครับก่อนจะมาถึงที่เนี่ยครับ
แปดชั่วโมง
แหม
แปดชั่วโมงเลยเหรอฮะ
แวะแวะแวะเข้าห้องน้ำด้วย
โอ้โห
ห้องน้ำด้วย
แวะเติมมัน
ครับ เหนื่อยไหมครับ เหนื่อยไหม
ก็เหนื่อย
ถามถามวัยรุ่นที่สุดกันครับ เหนื่อยไหมฮะ
ไม่เหนื่อยสนุกค่ะ
เป็นไงฮะ สนุกใช่ไหมครับ
สนุก
ครับ แล้วเป็นไงบ้างครับ
ก็ก็อดนอนดีฮะไม่
<laughs>
ไม่ได้นอน
ไม่ได้นอนเลย
อ๋อไม่ได้นอนกันมาเลย
ไม่ได้นอน
ครับผม
อ๋อคือมา
ออกกลางคืนค่ะ
มาตอนเที่ยงคืน
เที่ยงคืน
มากันตอนเที่ยงคืนเลย
ไม่ได้นอน
ค่ะ
โอ้แล้วเป็นไงฮะ ประทับใจไหมจากกับที่นี่
พอมาเห็นบรรยากาศก็หายเหนื่อยเลย
ครับอืม
ใจอากาศดี
ตื่นเลย
ตัวเล็กมีความสุขมากก็หายเหนื่อยแล้ว
<laughs>
คึกขนาดนี้
แล้วไปนอนที่ไหนกันครับคืนนี้
เดี๋ยวเราไปนอนที่น้ำหนาว
ไปน้ำหนาวครับอุทยานน้ำหนาว
อ๋อไปนอนน้ำหนาวกันเหรอฮะ
ใช่
จองบ้านแล้วเหรอครับ
จองแล้ว
จองที่พักในอุทยาน
อ๋อครับอืม
ติดใจน้ำหนาว
อ๋อแสดงว่าต้องเคยไปกินร้านครัวป้าแดงแน่เลยเคยเคยทานไหมฮะ
ป้าแดงตรงไหนครับ
ครัวป้าแดงที่จะอยู่ในอุทยานแห่งชาติน้ำหนาวอะครับ
ร้านริมหรือเปล่า
ใช่ครับใช่
อ๋อใช่ใช่
อ๋อ กินทุกวัน
ครัวป้าแดงจะทำอาหารอร่อย
ทุกวันเลย
ทุกวันทุกวัน
ทุกเย็นที่ไปนอนนู่นกินนู่น
อ๋อครับพอดีรู้จักกันครับเป็นลูกค้าที่ร้าน
อร่อยมาก
<laughs> ครับ อ่ะแล้วแล้วแล้วพูดถึงความรู้สึกของที่นี่หน่อยมามาแล้วรู้สึกยังไงบ้างครับ ความลำบากหรืออะไรอย่างเงี้ยเล่าได้นะว่าเป็นยังไงบ้างมองมาถึงแล้ว
ลำบากไหมก็
นั่งรถมาเนี่ยนะ
ฝุ่นเยอะแค่นั้นนะ
ครับฝุ่นเยอะ
คนเยอะค่ะ แต่ว่าบรรยากาศดี อากาศดี
ครับ
ก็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 
โอเคเลยอ่ะ
ก็ดีตรงที่
ดีกว่าในเมือง
ที่ที่ชาวบ้านได้ผลประโยชน์นะ
ครับ
ก็ดีใจด้วย
ชอบที่ชาวบ้านได้ผลประโยชน์อืมครับ
เรื่องของชาวบ้านมาหาขึ้นนะครับ
อ่า ก็เขาได้
สวยเลย
ดูในข่าวก็แบ่งส่วนหนึ่งให้ให้ให้อุทยานด้วยก็ดีเห็นดีด้วย
ครับ
ครับครับ
อืมถ้าให้มาอีกจะมาอีกไหมฮะ
อ๋อ
มีโอกาสก็มา
ต้องมันโอกาสไม่ค่อยว่างมาเท่าไหร่คืออยาก
มามาอีกอะ
อ๋อ
จะมาก็ต้องตัดสินใจมาเลยแบบเนี้ยมา
ครับ
ไม่ไม่
ถ้ามีโอกาสก็ก็มาได้อีกอะคะชอบดี
ใกล้ครับไม่ไกลเท่าไหร่แปดชั่วโมงไม่ไม่ถือว่าไกล
อืม มันถือว่าไกลใช่ไหมฮะ
ถ้าเที่ยวป่าเที่ยวเขา
อ๋อ ตัวเล็กเป็นไงบ้างลูก
ยังพูด
ตัวเล็ก
ตัวเล็กตัวเล็กตัวเล็ก
ไม่ได้สองขวบ
เจ๋เจ้ไหม
สนุก ตัวเล็ก
<laughs>
สัมภาษณ์แล้วนะเอาเลย
เดี๋ยวนี้สนุกไหมคะ
สัมภาษณ์หน่อย
อ่าเนาะอ่าเนาะเปล่า
สัมภาษณ์หน่อย เนี่ย สนุกไหมคะ
ค่ะ
สนุกไหมจ๊ะ
สนุกไหมคะ
สนุกเออเขินเขิน
เขินเขิน
<laughs> ครับผม ก็เดี๋ยวนอนน้ำหนาวอีกหนึ่งคืนเนาะ
ครับผม
ครับผม
ก็เดี๋ยวก็กลับแล้วฮะ
กลับเลยครับ
ครับ
ก็เดี๋ยวกลับเลยกลับที่ศรีราชา
ครับผม
ใช่ใช่
อ๋อครับผม
ให้เวลาเพิ่ม
เอาไม่ได้แวะเขาค้อใช่ไหมครับ
ไม่ได้ไม่ได้แวะครับ
ไม่ได้แวะ หยุดแค่เสาร์อาทิตย์ก็ได้ขนาดนั้นแล้ว
อยู่เสาร์อาทิตย์
อืมครับ
เพิ่งมาต้นเดือนเอง <laughs> ต้นเดือนแล้วเพิ่งมาอีกนะเนี่ย
ต้นเดือนที่แล้วเพิ่งมา
<laughs>
เพิ่งมา
ครับ
เพิ่งมาแล้วครับ
ถือว่าที่นี่ก็ประทับใจ
ชอบชอบอากาศดีครับ
ค่ะ
อากาศดีนะฮะที่ศรีราชานี่ร้อนไหมอะ
ก็จะร้อนกว่านี้
ร้อนกว่านี้เลย
มันมันมันถ้าพูดถึงร้อนมันก็มันมีลมทะเลฮะร้อนมันก็ไม่ร้อนที่สุดหนาวก็ไม่หนาวที่สุด
ครับ ครับ
มันไม่ได้ลมสดชื่นแบบนี้หรอก
อากาศมันก็สบาย
อืม
ถ้าไปเทียบกับที่อื่นจะร้อนมากกว่าจะหนาวมากกว่าแต่เขาสบายสบาย
อืม ครับ อืม โอเคขอบคุณมากๆครับสำหรับครอบครัวนี้
ครับ
ครับขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับ
ครับ
ขอให้เที่ยวสนุกนะครับผม
ครับ ครับ
ครับขอบคุณมากครับบ๊ายบายสวัสดีบ๊ายบาย
ครับ จะรีบไปเลย
จะรีบ bye bye จะรีบ bye bye ค่ะ
ไป
บ๊ายบ
รีบ bye bye ค่ะ
เลย
าย